จิตวิทยาสายมืดในการทำให้คนมีอีโก้เสียใจที่สุดที่ไม่มีคุณครับการที่คุณจะทำให้ใครก็ตามแต่ อยากคุยกับคุณ อยากตอบแชทเขาต้องเห็นว่าคุณมีองค์ประกอบสามอย่าง แล้วคนจะเสียดายครับ ข้อที่หนึ่งครับ ไม่ว่าคนตอบแชทไม่ตอบแชทตอบขอผ่านไปทีคนบล็อกต่างๆพวกนี้ถ้าคุณอยากให้กลับมาเขาต้องเห็นองค์ประกอบเหล่านี้ของคุณทั้งสามข้อให้ได้ เรื่องของความมั่งคั่งครับ เมื่อไหร่ก็ตามแต่ คือมันจะมีคนประเภทหนึ่งนะครับที่อยากให้เขากลับมากลับมารัก แต่ว่าพยายามแชร์แคปชั่นอะไรก็ตามแต่ว่าว่าเดือนนี้เงินเดือนชนเดือนว่านะครับเงินเดือนเงินในบัญชีไม่มีเลยนะคือโพสต์เป็นเรื่องตลกครับ แต่คุณรู้ไหมครับ คนคนหนึ่งอยากกลับมาในชีวิตของคุณ ความรู้สึกหนึ่งที่คนอยากได้คือความมั่นคง โดยเฉพาะมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องของการเงินครับ คุณรู้ไหมครับ สาเหตุที่คนหย่ากันเยอะมากที่สุดในโลกใบนี้กันเลยครับ คือเรื่องของเงิน คุณต้องโชว์ถึงความมั่นคงเกี่ยวกับความมั่งคั่งของตัวเองสองครับ คุณต้องโชว์ว่าคุณมีความมั่นคงในการที่คุณรักตัวเอง โชว์การพัฒนาครับ คนไม่รักตัวเองมันทำอะไรบ้างครับ คือการไล่ล่าคนอื่นครับ คือการบังคับให้คนอื่นรักครับ เรียกร้องครับ เวลาคนอื่นไม่รักก็ด่าด้วยนะ ว่าคนอื่นเห็นแก่ตัวต่างๆพวกนี้ครับ คนเราจะรักใครหรือไม่รักใครมันเป็นสิทธิ์ของเขาครับ คุณจะรักใครหรือไม่รักใครมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณครับ วันนี้ถ้าคนคนหนึ่งคุณอยู่แล้ว คุณรู้สึกไม่มีความสุข คุณมีสิทธิ์เลือกไหม คุณมีสิทธิ์เลือกครับ การที่เราพัฒนาคือมันการมันเป็นการอัพคุณค่าครับ ตัวเองครับ การอัพคุณค่าของตัวเองมีอะไรบ้างครับ คุณเคยถามไหมว่าความสุขของคุณนี่คืออะไรครับ อันที่สามครับ คนมีอีโก้จะรักคุณมากๆครับ คือเรื่องของสุขภาพนะครับ สุขภาพแบ่งเป็นสองโซนครับ สุขภาพกายอ่ะ กับสุขภาพจิต คนมีอีโก้เกลียดที่สุดคือพวก toxic คุณน่ะเป็นคนทำให้ฉันรู้สึกว่าไม่มีความสุข คุณเป็นคนทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่สบายใจ คุณเป็นคนทำให้ฉันเสียความรู้สึก คุณเป็นคนทำให้ฉัน fail ทำไมคุณไม่ทำอย่างนั้นทำไมคุณไม่ทำอย่างนี้ เรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาต้องรับผิดชอบความสุขของเราเอง ทั้งทั้งที่ตัวเราเองทุกคนมันต้องรับผิดชอบความสุขของตัวเอง ไม่ใช่ให้คนอื่นมารับผิดชอบ คนมีอีโก้เกลียดที่สุด มันจะมีสิบคำพูดเลยแหละ คนมีอีโก้เกลียดครับ เพราะเนี่ยถ้าวันนี้คุณสงสัยว่าเนี่ยคุยกับเขาแล้วทำไมมันยังจูนกันไม่ติด คุยด้วยแล้วมันคุยกับเราน้อยจังเลย คุยกับมันแล้ว มันเอ่อตอบมาสั้นๆ อืมครับ กินแล้วนอนแล้วต่างๆพวกนี้เป็นเพราะคุณใช้คำพูดผิดหนึ่งในสิบคำพูดนี้ครับ แล้วมันทำให้คนไม่อยากคุยกับคุณครับ เพราะคุณใช้คำพูดผิดครับ ให้พิมพ์ว่าอีโก้เกลียดครับ แล้วเดี๋ยวบอทจะส่งให้กับคุณทั้งสิบการพูดเลยครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊กห้าร้อยประโยคนะครับ พูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับ บางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับ แต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลยจริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าเออพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่เอ่อทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี สองพันสิบ เนี่ยนะการศึกษาบอกว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นเออคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่าห้าร้อยประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า ห้าพัน ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ Nucleus accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย สี่พันเก้าร้อย บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ สิบท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ ไลน์ แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ at love underscore ตองเก้านะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคำพูดทั้งห้าร้อยประโยคนี้มันเล่นไปที่ Nucleus Accumbens ครับคือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็ capture แจ้งแอดมินได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงสิบท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ